สวัสดีครับ ชาวราศีพิจิกครับ เราลองมาดูกันครับว่าพลังงานในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ จะมีสิ่งใดอะไรเข้ามานะครับ หรืออะไรจะเกิดขึ้นครับกับพลังงานของคุณบ้างชาวราศีพิจิกครับ คุณจะอยู่ในลัคนาหรืออยู่ในราศีก็ได้ครับ ดูได้หมดเลยนะครับ คลิปที่ผมทำนะครับในทุกๆทุกๆคลิปเนี่ย จะ มุ่งเน้นนะครับให้คุณได้ รับพลังงานบวกนะครับมากกว่าเนาะซึ่งมันมันก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้สำหรับบางคนนะครับ ดังนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันครับว่าเดือนพฤษภาคมชาวราศีพิจิกอะไรจะเกิดขึ้น อะไรจะเข้ามาครับสำหรับคุณ ในสนามพลังงานของคุณครับ มีหมายเลขสิบเอ็ดครับ Sun in Aquarius ครับ Opportunity Readiness for Change ครับ อะไรจะเกิดขึ้นครับ อะไรจะเข้ามาครับชาวราศีพิจิก โอเค เอาสามใบนี้แล้วกัน มี Sun in Sagittarius ครับ Adventure หมายเลขเก้า Straight out into new territory การออกไปเริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่างใหม่นะครับ แล้วก็ Eclipse in Leo Compassion ครับ Shine Brightly Like the Star You Are ไพ่ใบนี้ให้อารมณ์คล้ายๆกับการฝึกที่จะเห็นอกเห็นใจความรักในตัวเองนะครับ หรือฝึกในเรื่องของสมาธิการอยู่กับปัจจุบันขณะนะครับ หรือฝึกเห็นคุณค่า ในตัวคุณหรือสิ่งที่คุณมีนั่นเองนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ Aquarius ครับ Opportunity เนี่ยมันให้อารมณ์คล้ายๆกับ มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างครับที่คุณอาจจะต้องตัดสินใจหรือการเริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่างใหม่ เปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ แก้ไขใหม่ ปรับปรุงใหม่ มันถึงเวลาที่คุณอาจจะต้อง อาชีวิตของคุณมันจะสดใสขึ้นนะครับ Opportunity มาเนี่ยถ้าคุณดูเนาะในไพ่มันก็เห็นถึงแสงอาทิตย์ครับ แล้วก็ Sun in Aquarius มันเปรียบเสมือนพระอาทิตย์ ที่กำลังเปิดออกถึงเส้นทางใหม่ๆนะครับ ให้คุณได้ทำเฟสเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ใหม่ๆอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ โปรเจกต์ใหม่ ไอเดียใหม่สำหรับบางคนที่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ ถึงเวลาที่มันน่าตื่นเต้นสำหรับบางคนนะครับ ผมรู้สึกว่ามันมีเวลาที่มัน มันน่าสนใจ มันมีสิ่งที่คุณกำลังไขว่คว้า สิ่งที่คุณกำลังตามหาเนี่ย มันรอคุณอยู่ ไพ่ใบนี้เนี่ย มันอาจจะพูดถึงครับในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร คนที่ทำงานในเกี่ยวกับเรื่องราวของสื่อออนไลน์เทคโนโลยีต่างๆนะครับ ตรงนี้ดิจิตอลนะครับ เกี่ยวกับมนุษย์ต่างๆเนี่ย อาจจะมีความเกี่ยวเนื่องด้วย แล้วก็ไพ่ใบนี้เนี่ยอาจจะพูดถึงการเริ่มต้นใหม่สำหรับบางคนเนาะ มันอาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนเริ่มต้นนะครับ บางสิ่งบางอย่างใหม่ๆก็ได้ หรือเป็นการพักผ่อน เยียวยาหัวใจของคุณแล้ว เมื่อพลังงานของคุณเต็มนะครับ มันก็ถึงเวลาของการออกไปลองออกไปทำเนาะในสิ่งใหม่ๆที่อาจจะเข้ามา แล้วก็ แล้วก็ในไพ่ Adventure นะครับ ในไพ่ใบนี้มันพูดถึงว่า มันมันอาจจะเป็นเส้นทางการเดินทางระยะยาวของคุณหลังจากนี้ก็ได้ที่อาจจะต้องแบบ ตัดสินใจนะครับ คิดครับ หรือคุณจะไปใน ในเส้นทางที่สูงขึ้นนะครับ การออกจาก comfort zone ของตัวเอง เพราะว่า Adventure แน่นอนว่ามันคือการท้าทาย มันคือการทำสิ่งใหม่ๆ ออกจากอะไรที่เดิมๆของตัวคุณนะครับ ในลักษณะประมาณนี้ ไพ่ใบนี้มันอาจจะในไพ่สองใบนี้ข้างบนมันอาจจะพูดถึงความสัมพันธ์ใหม่ๆนะครับ เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ บางคนจบความสัมพันธ์เดิม เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ บางคนอาจจะเป็นคนรักเดิมนะครับ คู่รักเดิมเนาะ แต่ มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็หมายเลข ยี่สิบเก้า เนี่ย Rio นะครับ ในไพ่ใบนี้เนี่ยผมให้อารมณ์คล้ายๆกับการรักตัวเองเนาะ self love self care ในตัวเองนะครับ หรือเป็นในเรื่องราวของ เอ่อ การเติบโตนะครับในส่วนบุคคลของแต่ละคนนะครับ อาจจะเป็นการเรียนรู้นะครับ ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในศาสตร์ใหม่ๆ ในแขนงใหม่ๆ หรือเป็นในเรื่องราวของ Shine Brightly Like the Star You Are ครับ มันให้อารมณ์คล้ายๆกับขอให้คุณมั่นใจในตัวคุณในสิ่งที่คุณทำแล้วก็ให้อภัยตัวเองนะครับ ดูลองมาดูครับอะไรจะเกิดขึ้นอะไรจะเข้ามาครับ ชาวราศีพิจิกในเดือนพฤษภาคมนี้ King of Cups ครับ Two of Swords ครับ Two of Swords มันมากับการตัดสินใจการเปลี่ยนแปลงนะครับ Nine of Cups ครับ Three of Swords ครับ อืม เนี่ยครับ มันเหมือนเป็นการปรับการเปลี่ยนนะครับ บางอย่างใหม่ คือถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic นะครับ หรือดราม่าหรืออะไรก็ตาม มันอาจจะเป็นการตัดสินใจ ที่คุณต้องรับผิดชอบชีวิตของตัวคุณว่าคุณจะให้คุณไปพบเจอกับคนใหม่ไหม คุณจะอนุญาตให้ตัวคุณได้ได้มีพลังงานดีๆเข้ามาไหม ให้คุณได้เจอคนที่ดีเข้ามาไหม หรือมันอาจจะเป็นการที่บางคนเนาะ อาจจะต้อง separate เส้นทางกันก็ได้นะครับ หรือเป็นการเครียดการกังวลกดดันนะครับ กับการเริ่มต้นใหม่เนาะ อาจจะเป็นงานนะครับที่อาจจะกดดันเพราะว่า คุณอาจจะไม่เคยทำมันมาก่อนก็ได้นะครับ หรือคุณอาจจะมีความกังวล หรืออาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองจะทำได้ไหมนะครับ ดังนั้นผมอยากจะให้คุณเนี่ยเชื่อใจครับในตัวเองก่อน แล้วก็ Page of Wands ครับ แล้วก็มี Nine of Cups ครับ The Chariot นะครับใน bottom deck ของคุณมันคือความกล้าหาญมันคือการตัดสินใจ แน่นอนว่า The Chariot มันเป็นการเดินทาง แต่ผู้ชายคนนี้ในการเดินทางของเขาเนี่ยเขามุ่งมั่นเขามั่นใจเขาบังคับทิศทางชีวิตของตัวเองนะครับม้าสีขาวม้าสีดำเนี่ยมันเปรียบเสมือน ด้านของความกลัวกับด้านของความเชื่อที่ไว้วางใจตัวเองก็ได้ ดังนั้นเขาบังคับเขา control ชีวิตของตัวเขา control ความคิด control mindset ของตัวเขาเนี่ยให้ไปในเส้นทางนะครับ ตรงนั้นนั่นเองให้เหมือนให้กล้าให้ลุยนะครับ ด้วย King of Cup มาอยู่ในตำแหน่งแรกของคุณเนี่ยก็บางคนเนาะอยู่ใน energy ของคนที่เติบโตเนาะพัฒนาตัวเองมาอย่างต่อเนื่อง King of Cup คือคนที่รับผิดชอบ ชีวิตของตัวเขาเองนะครับรับผิดชอบอารมณ์ดูอารมณ์ตามทันอารมณ์ ตามทันความคิดของตัวเขาเอง แม้ว่าคลื่นนะครับภายนอกถ้าคุณดูน้ำเนาะน้ำมันเปรียบเสมือนจิตวิญญาณเปรียบเสมือนโลกภายในของเราอะครับคือคนนี้เขานิ่งมากๆนะครับดังนั้นความนิ่งสงบจะทำให้คุณได้เกิดปัญญาบางสิ่งบางอย่าง แต่บางคนนะครับในเดือนนี้เนี่ยธีมของเดือนเลยนะครับมันเป็น Two of Swords คือการตัดสินใจ เมื่อคุณตัดสินใจเลือกเส้นทาง ไม่ว่ามันเป็นการตัดสินใจอะไรก็ตามเปลี่ยนแปลงงาน จบความสัมพันธ์ หรือต้องไปเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างใหม่ ขอให้คุณตัดสินใจโดยใช้เสียงภายในของตัวคุณ เสียงภายในของคุณนะครับคือเสียงแห่งปัญญา เสียงแห่งตัวรู้หรือญาณทัศนะของคุณ แต่ Two of Swords ในไพ่ใบนี้ถ้าคุณดูนะครับเหมือนผู้หญิงโดนปิดตาแล้วมีอีกาเนี่ยมันอาจจะเป็นเสียงของจิตที่ฟุ้งนะครับในหัวเยอะแยะมากมาย ดังนั้นเนี่ยคุณจะฟังเสียงในหัวของคุณไม่ได้ เพราะว่าตาของคุณถูกปิดอยู่ คุณอาจจะไม่เห็นเส้นทาง อาจจะกังวลกับอนาคต อาจจะกังวลกับสิ่งที่เลือกเนาะดังนั้นเสียงภายในของคุณหัวใจของคุณนั่นแหละครับ ความเชื่อมั่นของคุณ จะเป็นตัวบอกว่าการตัดสินใจของคุณนั้นจะเป็นอย่างไร แล้วก็ขอให้คุณเชื่อมั่นนะครับในเส้นทางของคุณ แน่นอนว่าในเดือนนี้มันมีความกังวลมันมีต้องให้คิดนะครับ ให้ต้องตัดสินใจอยู่ดังนั้น King of Cup ถึงมาครับเพื่อให้คุณเกิดความนิ่ง ให้คุณเกิดความสงบ แล้วคุณจะตัดสินใจได้ กุญแจสู่ความสำเร็จของคุณในเดือนพฤษภาคมนี้ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรก็ตาม ให้คุณอยู่ใน energy ของ Nine of Cup Nine of Cup คือ energy ของพลังงานบวกมากๆ มากมากมากนะครับ energy ของคนที่มีความสุขกับปัจจุบันขณะ energy ของคนที่ enjoy energy ของคนที่ถึงแม้ว่าเจอกับสถานการณ์ปัญหาที่ยากลำบากอยู่แต่เขา เขาก็ยังยึดในพลังงานบวก มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าว่า มันจะดีขึ้นนะครับ ดังนั้นในเดือนนี้เนี่ย Nine of Cups คือตราบใดที่คุณอยู่ใน energy ของ High Vibration High Vibration คือคลื่นพลังงานแห่งความสุข คลื่นพลังงานแห่งปัญญา คลื่นพลังงานแห่งสตินะครับ คลื่นพลังงานของการ enjoy กับชีวิต คลื่นพลังงานของ compassion compassion คือความรัก ความเมตตา ความเห็นอกเห็นใจนะครับ ตรงเนี้ยมันจะทำให้คุณดึงดูดครับกับสิ่งดีๆเข้ามา ซึ่ง Nine of Cups เนี่ยยิ่งคุณมีความสุข เพราะว่ามันเป็นกุญแจสู่ความสุขของคุณในเดือนพฤษภาคม ยิ่งคุณมีความสุข ยิ่งคุณอยู่ในพลังงานดีๆ ยิ่งคุณอยู่ในคลื่นดีๆ มันจะบอกว่าในเดือนพฤษภาคมนี้มันจะมีโอกาสดีๆ สิ่งดีๆ หรือความโชคดีต่างๆเข้ามานะครับ แน่นอนอุปสรรคมันมีเนาะ ไพ่ตำแหน่งที่สี่มันเป็น Three of Swords ขึ้นมาพอดีมันเป็นอุปสรรค มันอาจจะเป็นคุณที่ยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างจนเกินไป อาจจะยึดติดกับความ perfect ยึดติดกับความสำเร็จ ยึดติดกับ safe zone comfort zone กับตัวเองมากเกินจนเกินไป บางคนเป็น panic เนาะ คิดกังวลถึงสิ่งที่มันยังไม่ได้เกิดขึ้น แล้วก็มาวิตกกังวลวุ่นวายกับตัวเอง ไพ่ใบนี้เนี่ย ในตำแหน่งตรงเนี้ยนะครับ obstacle เขาหรือเอา overcome เนี่ยมันคือคุณจะผ่าน อุปสรรคต่างๆไปได้อย่างไรก็คือหัวใจของคุณ นะครับ ว่าคุณจะลุกคุณจะ ลุยขึ้นมาได้แค่ไหน คุณอาจจะบอบช้ำจริงๆก็ได้ แต่มันไม่ได้มีใครทำร้ายคุณนอกจากคุณคิดวนซ้ำๆในความกังวลของตัวคุณ ดังนั้นในเดือนพฤษภาคมสิ่งที่จะทำให้คุณก้าวข้ามผ่านอุปสรรคบททดสอบ หรือความยากลำบากไปได้คือหัวใจของคุณที่มันไม่ได้บอบช้ำ คือความรักในตัวคุณ เมื่อคุณรักตัวเองอะแน่นอนครับ เมื่อคุณรักตัวเอง คุณจะทำทุกวิธีให้ชีวิตของคุณดีขึ้น คุณจะไม่ตอกย้ำตัวเอง คุณจะไม่ให้ตัวเองอยู่กับคนที่ไม่ดี ถึงแม้ว่ามันจะเจ็บปวด ถึงแม้ว่ามันจะเหงา มันจะเศร้า มันจะทุกข์ครับ แต่เวลาจะ healing heal จิต heal ใจให้ตัวคุณเองได้ หาเวลาช่วงเนี้ย ฝึกสมาธิดูแลตัวเอง พาตัวเองไปท่องเที่ยว พาตัวเองไปเดินทางนะครับ ต่างๆเหล่านั้น ความสำเร็จหลักๆของคุณเนี่ยมันเป็น Page of Wands แน่นอนว่าสำหรับบางคนมันอาจจะเป็นการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างใหม่ เริ่มต้นเรียนใหม่ หรือได้เข้าไปอยู่ในคณะที่ตัวเองหวังไว้ก็ได้ ได้ไปอยู่ในสถานที่ทำงานที่ตัวเองหวังไว้ก็ได้ มันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ยาก แต่เมื่อคุณตัดสินใจเลือกอย่างมีสติ รู้ตัวทั่วพร้อมเลือกอย่างมีปัญญาของตัวคุณแล้วเนี่ย มันจะทำให้คุณแบบโอเคกับตัวเอง มากขึ้นนะครับ และไพ่อยากจะแนะนำ คุณมันมีคำว่า Knight of Cups ขึ้นมา Knight of Cups เนี่ยคือทำในสิ่งที่คุณรักอะอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รัก คุณไม่ชอบ คุณก็ไม่ต้องไปฝืนมันนะครับ แค่นั้นเลย คือในทางจิตวิญญาณเขาจะพูดว่าให้เราทำในสิ่งที่ชอบ ทำในสิ่งที่ใช่ ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่า อันนี้สำหรับผมนะ ผม มันก็เคยทำอะไรหลาย ๆ อย่างมาเนาะ แต่สำหรับผม ผมจะเช็คกับตัวเอง ผมจะใช้หลักคือสมมุตินะ ถ้าสมมุติผม ในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าเนาะ สมมติเป็นมะเร็งแล้วแบบรู้สึกว่า หมอบอกว่าอยู่ได้อีกหนึ่งเดือน ผมจะลองตั้งคำถามกับตัวเองว่าอะไรคืองานที่เราจะทำหรือจะไม่ทำต่อไปสมมติถ้าเฮ้ยเราจะต้องไปจากโลกนี้ละนะครับ ในระยะเวลาอันสั้น เราอยากจะทำอะไรหรือเราอยากจะไม่ทำอะไรอันมันอันนั้นมันคือวิธีที่ว่าให้ผมเช็คกับตัวเองได้ว่าเราเราอยากใช้ชีวิตแบบไหนหรือเราอยากจะทำอะไรนะครับ ดังนั้นเนี่ย Nine of Cups เนี่ยมันเหมือนแบบคล้ายๆกับให้คุณทำในสิ่งที่คุณชอบอะแล้วมันจะดีสำหรับคุณมันจะเสริมจิตวิญญาณของตัวคุณนะครับ เดือนพฤษภาคมชาวราศีพิจิกอะไรจะเกิดขึ้นครับ อะไรจะเข้ามาหาคุณ มันมีคำว่า climbing นะครับ ไพ่ใบนี้คือโลกเนาะ เนี่ยครับ เหมือนอย่างที่ผมบอกเลย ทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณสามารถมีคุณค่าให้กับโลกนี้นะครับ หรือเอ่อใช้ชีวิตนะครับให้มีคุณค่าครับ คุณเกิดมาแล้วในโลกนี้นะครับ คุณมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้อง อ่าความเป็นปัจเจกบุคคลของคุณ คุณเกิดมาไม่ได้เกิดมาเพื่อจมอยู่กับความทุกข์ครับ แต่คุณเกิดมาเพื่อส่งเสริมหรือแบ่งปันอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คนมีให้กับโลกนี้ อาจจะผ่านงาน อาจจะเป็นการแบ่งปันการสอน หรือการให้องค์ความรู้อะไรบางอย่างกับผู้คนก็ได้นะครับ ในไพ่ใบนี้เนี่ย Animal Totem อะครับ มันเป็นสัญลักษณ์ของสัตว์ต่างๆนะครับ มันก็อาจจะพูดได้ถึง ในเรื่องราวของการอนุรักษ์ การเป็นยูนิค การเป็นปัจเจกบุคคลของคุณนะครับ ไพ่ใบนี้มันก็อาจจะพูดถึงการ release อะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวเองออกไปนะครับ แล้วก็ยืนหยัดมั่นคงนะครับ ใน ในตัวคุณ เลิกตัดสิน เลิก judge คนอื่น เลิกตัดสินตัวเองว่าคุณไม่ดี แต่คุณมีคุณค่าที่ดีมากกว่านั้นให้กับโลกนี้นะครับ อะไรจะเกิดขึ้นครับ อะไรจะเข้ามา มัน มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลง มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ เอ่อ คุณต้อง ต้องทำนะครับ เพื่อสังคมก็ได้ อะไรจะเกิดขึ้นครับ อะไรจะเข้ามาหาคุณครับ Cornucopia ครับ หมายเลขสิบเอ็ด eleven number ครับ ไพ่ใบนี้คือความอุดมสมบูรณ์นะครับ ความอุดมสมบูรณ์ การมีกินมีใช้ แน่นอนว่าในไพ่ใบนี้เนี่ย มันคือโลก มันคือจักรวาล พลังงานของคุณ connect กับทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง สัตว์ พืชพันธุ์ อากาศ น้ำนะครับ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณกินไปอ่ะ ในไพ่ใบนี้ผมรู้สึกว่าคือการสำนึกรู้คุณเหมือนกันเนาะ ยิ่งคุณสำนึกรู้คุณอาหารทุกมื้อได้ เมื่อก่อนผมเห็นรุ่นน้องเนาะ แบบ ผมก็ตอนนั้นไม่ได้ศึกษาเรื่องจิตวิญญาณหรือพลังงานหรือการสำนึกรู้คุณสักเท่าไหร่ ผมก็ พอกินข้าวเสร็จผมเห็นเขาแบบไหว้ข้าวอะไรแบบนี้ ผมก็ไม่เก็ตตอนนั้น จนผมเริ่มศึกษา เออ เริ่ม เริ่ม เริ่มเข้าใจว่า เออ เราต้องสำนึกรู้คุณสิ่งต่างๆที่เรามีเงินนะครับ คู่รักของคุณดีหรือไม่ดีก็ตาม ให้คุณสำนึกรู้คุณไว้นะครับ ขอบคุณรถที่คุณขับ ขอบคุณงานที่คุณมี ขอบคุณอากาศที่คุณได้หายใจ ขอบคุณน้ำประปาที่ให้คุณได้ดื่มได้กินได้อาบ ขอบคุณไฟฟ้าที่คุณได้มีใช้ อะไรต่างๆ สาธารณูปโภคต่างๆ ที่ทำให้คุณสะดวกสบายมากขึ้น ถ้าคุณยังรู้สึกว่าชีวิตของคุณมันยังไม่มีอะไร ลองดูครับ คุณมีสาธารณูปโภคอะไรที่ ให้คุณสะดวกสบายบ้าง ถ้าย้อนกลับไปในอดีต ถ้าคุณไม่มีไฟฟ้าใช้ ถ้าคุณไม่มีน้ำประปาอาบส่งตรงถึงบ้านคุณ แล้วคุณต้องไปตักเนี่ย มันจะลำบากแค่ไหน ถ้าคุณไม่มีรถขับเนี่ย มันจะลำบากแค่ไหน ดังนั้นการสำนึกรู้คุณทุกสิ่งทุกอย่างของโลก มันจะทำให้พลังงานของคุณดีขึ้นนะครับ ดังนั้นในเดือนนี้เนี่ย ไพ่อาจจะแนะนำคุณก็ได้ครับ ว่าคุณอยากจะอุดมสมบูรณ์ มีกินมีเก็บมีใช้ หรือมีความโชคดี ให้ตัวเองเป็นคนที่โชคดีจากตัวคุณครับ ไพ่อาจจะแนะนำอะไรในเรื่องของการงานครับ Come to the aid คือถ้าคุณต้องตัดสินใจเปลี่ยนแปลงงานหรืออะไรก็ตามเกี่ยวกับงาน หรือไม่สะดวกสบายใจเกี่ยวกับงาน มีความทุกข์กับงาน กลับสู่จิตวิญญาณของคุณครับ กลับสู่โลกภายในของคุณ Come to the aid คือเนี่ย ถ้าคุณดูเนาะ เป็นพี่ เป็นผู้หญิงครับที่อยู่ปลายขอบนี้เลย กลับมาสู่ศูนย์กลางของคุณก็คือจิตวิญญาณ กลับมาตั้งคำถามกับตัวเอง กลับมาคุยกับตัวเอง กลับมาสำนึกรู้คุณงาน กลับมาทำยังไงก็ได้ให้คุณรู้สึกว่า คุณโชคดีนะที่คุณมีงานนี้ทำอยู่อะไรแบบนั้น คุณโชคดีนะที่คุณได้เข้าไปอยู่ในงานนี้ คุณโชคดีนะที่คุณยังมีรายได้เงินเดือนอยู่อะไรแบบนี้นะครับ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องของการเงินครับ Poise ครับ หมายเลข สี่สิบแปด เนาะ แล้วก็มี Procreate สี่สิบ ครับ ถ้าถามว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องของการเงินเนี่ย ผมรู้สึกว่าคือ Poise ครับ คือความสุขความ enjoy กับชีวิต คือพลังงานบวกในชีวิต คือความรู้สึกดีๆเกี่ยวกับการใช้เงิน หรือไพ่ใบนี้คือบอกว่าตัวเองเป็นคนที่โชคดี เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยมันดูเขาเหมือน enjoy กับชีวิตมากๆ ดูเขาขยายปีกขยายมือขยายขากระโดดโลดเต้น มันให้อารมณ์ที่เขารู้สึกว่าเขามั่งมีอยู่แล้วในปัจจุบันนี้ แล้วก็ Co-create ครับ Co-create คือคุณและเงิน คุณเป็นพลังงานแม่เหล็กดึงดูดเงิน เงินคือสสาร สสารเปลี่ยนเป็นเงิน คุณจะเปลี่ยนแปลงเงินที่เป็นสสารที่อยู่ ในอากาศ อยู่รอบๆตัวคุณ เปลี่ยนเป็นเงินในบัญชีของคุณได้อย่างไร ก็มาจากการที่คุณมีไอเดีย มีความคิด มีแนว มีมุมมอง หรือการสร้างสรรค์ รังสรรค์บางสิ่งบางอย่างออกมาเพื่อให้คุณได้เงินนั้นเนาะ ผมได้ยินคำพูดของคุณจุรีเขาบอกว่า เงินอยู่ในอากาศรอบๆตัวเราเลยนะครับ รอบๆตัวเราเลย อยู่ที่เราเนี่ยจะเปลี่ยนเงินนั้น เป็นเงินในบัญชีให้มันเพิ่มขึ้นกับเราได้อย่างไร Co-create คือคุณเป็น creator คุณเป็นคนสร้างนะครับ คุณจะดึงดูดพลังงานของเงิน ให้เข้ามาหาคุณได้อย่างไรนะครับ เงินชอบคนที่ มีความสุขครับ เงินชอบคนที่เห็นคุณค่าของเงิน เงินชอบคนที่รู้คุณค่าของการใช้เงินนะครับ แล้วก็มี observer ครับ คิดให้สูงขึ้นในเรื่องของการเงิน มองให้แตกต่างในเรื่องของการเงิน ถ้าคุณยังมี mindset ที่ฟิกเกี่ยวกับการเงินว่า ต้องประหยัดเงินถึงจะรวยนะครับ ต้องเก็บเงินไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน แน่นอนถ้าคุณบอกตัวเองซ้ำๆว่าคุณต้องประหยัดเงินเพื่อใช้ในยามฉุกเฉิน คุณก็จะใช้เงินในยามฉุกเฉินนั่นแหละครับ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณเก็บเงินประหยัดเงินเพื่อใช้ ให้คุณได้มีอิสรภาพในการใช้ชีวิต ให้คุณได้มีความสุขในชีวิต มันจะดีกว่าไหมคุณลองดูเนาะมันมันมันอยู่ที่ความเชื่อของแต่ละคนเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นข้อความครับ message ทั้งหมดประมาณนี้เลยครับสำหรับชาวราศีพิจิกก็ขอให้เป็นเดือนที่ดีมีแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาขอบคุณทุกการติดตามทุกการ support ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมขอบคุณมากๆมันมีความหมายสำหรับช่องนี้มากๆเพื่อให้ผมได้ส่งต่อพลังงานเป็นกำลังใจในการส่งต่อพลังงานดีๆออกไปครับก็ขอบคุณครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกๆคนครับ